พี่ถวายเลยนะ
ค่ะ ช้าเลยค่ะ
ภวะ อภิวาทนสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปจา
เสียงดีมาก
จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง
สาธุ
ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง สาธุ ขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง ขอคุณโยมจงมีแต่ความสุขความเจริญ ทุกข์โศกโรคภัยอันตรายใดๆ ขอให้มันละลายหายสูญหายไป ไปเป็นอัศจรรย์ ประกอบชีพการงาน ขอให้มันเจริญรุ่งเรือง ขอให้ได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี ผู้ใจบุญค้ำจุนพุทธศาสนา จะไปทุกภพทุกชาตินะคุณโยมนะ
สาธุ
สาธุ โอ้ย